ครับโอ้โหแม่ขันได้ขึ้นรถใหม่แล้ว นี่ ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลยอ้าวทำไมไม่ขึ้นล่ะลูก สวัสดีครับสวัสดีคุณพ่อคุณแม่สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยทุกทุกท่านทุกทุกคนนะครับผม ครับอยู่กับเราช่วงเช้าๆนะครับผม ช่วงเช้าๆเรามาเส้นไหว้เส้นประกำแล้วก็มา อ่า เส้นไหว้ ให้เจ้าที่เจ้าทางที่บ้านด้วยนะครับ วันนี้เลิกงามยามดีนะครับผม ยินดีต้อนรับนะครับสมาชิกใหม่ของเรานะครับผม เข้าบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม นี่ครับสมาชิกใหม่ของเรานะครับผม เข้าบ้านมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เหลือนะครับเหลือเส้นประกำเสร็จแล้วนะครับเหลืออยู่ที่อ่า ดอนอ่าปูตานะครับปูตาแล้วก็หลวงปู่ดมแล้วก็หลวงปู่บุญมานะครับเหลืออีกสามที่นะครับผม ตอนนี้เราเส้น ช่วงเช้านะครับเส้นประกำเสร็จสับเรียบร้อยก็เหลือของ ตอนนี้ก็เส้นที่บ้านนะครับผม มีอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าจุดนะครับผมมีอยู่ห้าจุดนะครับที่เราต้องเส้นไหว้นะครับผม ในช่วงเช้านะครับ โอ้โห ขอให้โชคให้หมานแคล้วคลาดปลอดภัยอยู่นะครับผม เดินทางไปตรงไหน เส้นทางใดก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับผม ให้ไปเจอแต่สิ่งดีๆนะครับ มาค้ำมาคูนนะครับผม ตอนนี้ก็เสร็จสับเรียบร้อยนะครับพิธีอยู่ที่บ้านนะครับ ก็ต่อไปก็ยังรอนะครับรอ
ย่อเอามาหนูเอามาขันมา
เขาเอิ่นว่า ล่อเถ่าพ่อใหญ่ก้นจำนะครับสิไปพาไปบอกไปกล่าวผู้บ้านผู้เฮียนเนาะ เจ้าบ้านนะครับ ดอนปู่ตาแล้วก็หลวงปู่อุดม แล้วก็หลวงปู่บุญมานะครับ
เอาบอก
หลวงพ่อบุญมานะครับผม เหลืออีกสามที่นะครับผม รอ รอปู่เอิบนะครับผม
ไม่
หลังจากที่เรา
ขอยาบ่แม่นยา
เส้นไหว้แล้วแล้วก็เป็นพิธีผูกข้อต่อแขนนะครับรับขวัญรถใหม่ของเรานะครับผม
ลิงบ่ได้ไหนนี่
รับขวัญรถใหม่ของเรานะครับ นี่ก็ต้องขอโทษขออภัยคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านนะครับที่ไม่ได้ไลฟ์สดให้ดูนะครับผมเพราะว่า ติดภารกิจยากมากเลยเหลือเกินนะครับไม่ ไม่พร้อมที่จะไลฟ์เนาะ ก็ ยุ่งๆนะครับผม ก็เลยไม่ไม่ได้ถ่ายทำไม่ได้ ไม่ได้ไลฟ์ให้คุณพ่อคุณแม่ได้ดูกันนะครับผมก็ต้องขอโทษขออภัย มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับผม ผูกข้อต่อแขนให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ยัง ไปเหลือไปผูก รถด้วยนะครับผม ตอนนี้คุณยายครับ แม่ควาหลายนะครับกำลังมานะครับ
เออ บีบแต่ขึ้นไปบีบแต่
ขึ้นเลยขึ้นเลยเออยืนทั้งนี่ก็ได้
ยืนเออยืนพักนี่กับผูกเออ มันคือดังผูกผูกผู้ใดอยู่ตั้ง โอ้คุณไปหาหลังนั่ง
ก็คุณแม่ควาหลายขึ้นเป็นคนแรกเลยนะครับคุณพ่อมาแต่เช้าแล้วนะครับคุณพ่อขึ้นผูกแล้วนี่ก็คือคุณแม่นะครับ คุณแม่ขึ้นผูกนะครับผม เออด้านหน้าก็ได้ยาย เออมองมือจับนะ โอ้โห ดูครับ คุณแม่ตะหมอบตอบขา
นี่นะ
ครับผู้เฒ่าผู้แก่ก็มาให้นะครับ มาให้พรนะครับ มาอวยพรให้นะครับผม <laughs> คุณยายบอกว่าขอให้ออกเลขเลข งวดนี้ขอให้ออกเด้อนี่
มันจะเป็นตัวนี้แหละก็บ่ศูนย์แปดเก้าหกศูนย์กับแปดอันหกสามล่ะนี่
แม่นบ่
อืม
ออกแค่ตัว
ออกแค่ตัวอีหลีตัว
<laughs> นั่น
นั่นมันออกแล้วเนี่ยแปดสามมันนี่มันก็ที่อยู่อันนี้หกสามเก้าหกศูนย์ตัวตัวกับศูนย์แปดตัว
แม่น แม่น
เธอ
เออนี่ครับผม แต่เราต้องได้เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนป้ายใหม่วันหลายก็จะเปลี่ยนป้ายเป็นป้ายขาวดำนะครับไม่ใช้ป้ายตัวนี้แล้วนะครับผม วันหลายก็จะเปลี่ยนเป็นป้ายใหม่นะครับไม่รู้ว่าจะได้หมายเลขอะไรนะครับผมนี่ครับ แขกเหลือมากันเต็มเลยนะครับผม ก็อันนี้ก็คุณลุงนะครับคุณลุงท่านมาด้วยนะครับ ก็เป็น เสร็จพิธีนะฮะ นี่ครับเราก็จะบีบแตรเอาเลิกเอาชัยนะครับผม เอาเลยเอาเลยเอาเลยลุงไปหันแหละเออ เอามือกดเอาก็ได้ตัว อ้าวเจ้าของมาแล้วเจ้าของรถใหม่มาแล้วมาฉลองรถใหม่แล้วนะครับแม่ขันของเราโอ้โหวันนี้ใส่ชุดสวยงามมากเลย นี่ โอ้โหมาต้อนรับรถใหม่ของแม่ขันนะครับวันนี้ สวยงามจริงๆนะครับวันนี้ ตอนนี้แม่ขันก็มาถึงรถใหม่ของแม่ขันแล้วนะครับรถประจำตำแหน่งของแม่ขันและก็ลูกมงคลน้อยนะครับผม เข้ามาถึงแล้วโอ้โหไหนจับดูหน่อยดิ รถของเราสวยไหมแม่ขันนี่เช็คด้วยเช็คด้วยเช็คด้วยนี่ เป็นยังไงอยากขึ้นมากเลยเหรอ โอ้โหแม่ขันเห็นรถใหม่แล้วอยากขึ้นเลยนะฮะ โอ้ใจเย็นใจเย็นกระโตะอยู่ไกลโพด พอเที่ยวไปยับกระโตะเข่าให้แม่ขันนี่แล้ว แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเฝ้าขึ้นก้อนเขาด้วย โต๊ะของเราไกลเกินนะครับผมก็ ตอนนี้กำลัง ให้ควานทิวขยับโต๊ะอยู่นะครับอือหือ ขึ้นไปก่อนเลย โอ้โหเห็นแล้วอยากจะขึ้นมาก อือหือ เป็นยังไงแม่ขันชอบไหม สงสัยจะชอบนะครับผมอยากจะขึ้นแล้วเหรอ อยากขึ้นก็ขึ้นเลย เออขึ้นไปเลยลูกขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยขึ้นรถใหม่ของเรานะครับ นี่ฮะเอาก้าวให้ดีๆก้าวให้ดีๆเดี๋ยวจะพลาดตกเอา ขึ้นไปเลยอยากจะขึ้นขึ้นไปเลย เอา ยังไม่ชินนะครับรถใหม่ยังไม่ชินนะครับแม่ขันยังยังยังใจอยู่นะครับช่างใจอยู่นะครับผม โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โห นี่ดูครับโอ้โหแม่ขันได้ขึ้นรถใหม่แล้วนี่ ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลยอ้าวทำไมไม่ขึ้นล่ะลูก ต้องรอควันทิวด้วยนะครับควันทิวบอกว่ารอควันทิวนะครับ นี่ฮะ รอควานทิวด้วยนะครับ อือหือแม่ขันต้องรอควานเขาด้วยนะฮะ โอ้ไม่มีเพื่อนขึ้นสงสัยอยาก รอรอลูกชายนะครับลูกชายไม่มาขึ้นด้วยนะครับโอ้ยแม่ขันเอ้ยลูกชายตกมันอยู่ยังมาไม่ได้ โอ้โหดูครับสูงมากเลยรถคันนี้นะฮะ อือหือ สูงมากนะครับ บังแม่ขันหายมิดเลยนะครับโอ้โห <laughs> นี่ แม่ขันของเราขึ้นรถใหม่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ยังไม่ได้เจาะนะครับยังไม่ได้เจาะรูน้ำทิ้งนะครับผมเพราะว่าเรายังไม่ทันได้เจาะเพราะว่าเรายังไม่มีเวลาเนาะ นี่นี่นี่เอามือเช็คด้วยนะครับใช้งวงเช็คนะครับผม โอ้โห สุดยอด แม่ขัน โอ้โหกว้างมากนะครับผมดูแล้วกว้างนะครับ กว้างกว่าคันเก่าไปเกือบจะยี่สิบเซนนะครับผมโอ้โห
ถ้าใส่ถ้าใส่แบบไม่มีไม่มี
สุดยอดสุดยอด
จะได้สี่ตัวเลยนะครับ
โอ้โหถ้าถ้าไม่กั้นเนาะได้สี่ได้สี่เชือกเลย โอ้โหสุดยอด ค่อยๆลงเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอล่องกระโตกกัน ดูครับดู <laughs> โอ้ยแม่ขันยังไม่ถึงทิวออกสิลูก สร้างสีนีบออกไปพูน เออเตะ มาถอยมาค่อยๆเด้อลูกเด้อ ยังไม่ชินนะครับรถใหม่ของเรายังไม่ชินนะครับอือหือ ระวังด้วยนะครับระวังด้วย ระวังหงายหลังด้วยนะครับแม่ขัน ยิ่งตัวผอมๆอยู่ด้วยแหม โอ้โหใช่วันนี้ได้ทั้งชุดใหม่ได้ทั้งรถใหม่เลยแม่ขันนี่โอ้ยโชคดีมากๆเลยขอให้เฮงๆรวยๆปังๆตลอดปีตลอดไปเด้อแม่ขันเด้อ เดี๋ยวชุดชุดเอียงนะครับชุดเอียงดึงชุดอีกแป๊บหนึ่ง โอ้โหสวยงามจริงๆนะครับ วันนี้แม่ขันบอกว่าโอ้โหชอบมากเลย รถสวยงามมาก นี่ตอนนี้ก็ได้ขึ้นรถใหม่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เอาจ้าคุณแม่ก่อนเร็วแม่ขันจ้าก่อนเร็วลูกจ้าหน่อย เออทักทายคุณแม่ด้วยจ้าก่อนเร็วจ้าก่อนจ้าสวยๆอือหือสวยงามมากจริงๆนะครับ เดี๋ยวเรารอชมคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านทุกๆคนนะครับที่เข้ามารับชมช่อง พังขันเงินพลายมงคลน้อยของเรานะครับผมอย่าลืมกด ติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยของเรานะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอลาแม่ๆไปก่อนเด้อรอชมคลิปหน้าแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จ้ากับลูกจ้าด้วย จ้าด้วยลูกจ้าด้วยจ้า เออ bye bye ด้วย bye bye ด้วย bye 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 เอ้ย bye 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 ดูครับแม่ขันเขา bye bye ด้วยนะครับ สวัสดีครับ